เรื่องแม่มดปลาหมึกตอนที่ 1 แนะนำตัวละคร แม่มดปลาหมึก เจนนิเฟอร์ มาดีเล วิคาลีนา กาลครั้งหนึ่ง ในใต้ทะเลลึก มีปลาหมึกหนึ่งตัว ชื่อมด มีปลาฉลามมากินปลาหมึกที่ชื่อมด ในปากฉลามมีผู้เฒ่าชื่อบาล่า เขาได้เสกให้ปลาหมึกที่ชื่อมดกลายเป็นแม่มดปลาหมึก เขาได้ขึ้นมายังเมืองเวลนี่ เขาได้เข้าไปยังปราสาทของเจ้าหญิงลัสกี้ และเสกให้เจ้าหญิงลัสกี้เป็นคิงคอง 900 ปีผ่านไป มีเจ้าชายชื่อโดนี่ เข้าป่าไปเจอเจ้าหญิงลัสกี้ที่กลายเป็นคิงคอง เจ้าชายเลยพาไปที่โลกมังกรให้มังกรพ่นไฟใส่เจ้าหญิงเลยเป็นมนุษย์เหมือนเดิม แล้วมังกรตัวนั้นชื่อบาล่า แม่มดปลาหมึกขึ้นมาที่เมืองไอเวลนี่แคนดี้และปลอมตัวเป็นลีโด และแม่มดปลาหมึกก็เจอแม่ของตนเอง แม่ของเขาเป็นแม่มด และเจอพ่อของแม่มดปลาหมึก พ่อซามเกลนี่ แม่ชื่อบาล่า จริงๆ แม่ของแม่มดปลาหมึกเคยมีกลุ่มแม่มดแห่งเมืองโดกาลิมาเฮ อสูรของเมืองทั้งห้า แต่วันแล้ววันเล่า มีนางฟ้ามาเสกให้กลุ่มโดกาลิมาเฮกลายเป็นอสูรของเมืองทั้งห้า แต่แม่ของแม่มดปลาหมึกไม่โดนพลังของนางฟ้าที่ทำให้เป็นอสูร ตอนนี้เลยมีอสูรแค่สี่เมือง 90,000 ปีต่อมา บาล่าได้เที่ยวบินไปหาอสูรที่เคยอยู่ในกลุ่มของบาล่า เมืองที่หนึ่ง เมืองแห่งดินถล่ม เมืองที่สอง เมืองแห่งสายฟ้าแลบ เมืองที่สาม เมืองแห่งหุ่นยนต์ เมืองที่สี่ เมืองแห่งสายน้ำ เมืองสุดท้าย เจอนางฟ้าที่เคยเสกให้คนในกลุ่มบาล่ากลายเป็นอสูร ตอนนี้นางฟ้ากำลังเสกให้บาล่าเป็นอสูรแห่งเมืองความร้อน และตอนนี้แม่มดปลาหมึกได้ตามหาพ่ออยู่นั้นมี มีนางมารมารุมทำร้ายปราสาทหลังหนึ่ง แม่มดปลาหมึกตอน 2